I In the air.
Greetings.
I sniper's greatest
โอเคครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่
precision.
Play with You League of Legends
Welcome to the Howling
And good equipment.
ครับกับ
Abyss.
Asking ครับ
Time for a shakedown.
ก็หลุดครับ มีการหลุดกันเกิดขึ้น ไม่รู้จะทำช่วยยังไงครับ ก็ต้องรอลุ้นให้เขากลับมาเองครับ โอ้ยเดี๋ยวต่อให้
Let's investigate.
เอาไงอ่ะ โอ้ฝั่งผมก็หลุด
I have the tools for
เอ ออย่านะ
Minions have spawned.
ผมไม่เบาเกิน อ่ะ ไม้ปรับเต็มแล้วดังยังครับ
Me? Miss? No.
ดังแล้ว
Don't be caught flat-footed.
ลอยเข้าไปครับ นี่ผมก็เรื่องเรื่องเยอะนะเนี่ย
Right.
กะวางไว้ก่อนโง่โอ้ยกดยิวกันไม่ทัน
Got them in my sights.
โอเคครับเบาเสียงเกมนะแป๊บนึงนะ โอเสียงเกมโอเคครับ อ่ะโอเคครับ
Want to see a hat trick?
น่า จะเพิ่มหมดแล้วครับ ลองดูครับว่าเพิ่มได้อีกไหม ยังไงก็ ถ้าเกิดใครดูผ่านทวิตทีวีครับ ก็ ไปเลื่อนตรงช่องเสียงนิดนึงครับ ก็มันจะเพิ่มให้ครับ
Hot on the trail.
เดี๋ยวมีเกมสองแน่นอนครับ เออ เกมนี้ไม่นับครับ เกมนี้ไม่นับครับ เราจัดให้ครับ ตราบใดที่มันไม่เกินหกโมงเย็นครับ เราก็จะจัดให้ครับ เพราะหกโมงมีรายการต่อนะ อ่า
I love
หมุนเอิงครับ เบาๆครับ ไม่ดีนะแบบนี้ครับ
Want to see a hat trick?
บอก นะครับถ้าเกิดเงี้ยผมผมผมไม่จริงๆนะ เล่นกันก็เล่นขำๆครับ ฝั่งผมโดนถ้าถ้าตายผมยังไม่บ่นเลยครับ
Hot on the trail.
Just wait. I love a good chase.
อืมชอบ
In fiction.
First blood.
I'm
โอเคครับได้ first blood ครับ
Has destroyed a turret. An enemy has been slain. Enemy has been slain.
I have a duty.
รีบจบเริ่มเกมสองดีกว่าครับ เจอดรา ม่าอย่างนี้
Up for a showdown?
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ อื้อหือ
Who doesn't like
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Let's investigate.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Miss? Not by a mile.
You have slain an enemy. You have been slain.
วันนี้เกมนี้ผมก็ลองมาเกมเดี๋ยวจัดไป รีบจบครับ เออเซ็งครับ
Hot on the trail.
เซ็งสุด
Let's investigate.
สู้เต็มที่ครับฝั่งผมไม่ตอนยิงก็ตอนนี้เจ็ดต่อสองครับผมพยายามจะรีบ จบอยู่เนี่ย
I have a task job.
ใช้คำว่ารีบสุดๆครับ วิ่งเข้ามาครับมีแต่ผมนะนะดูทรงแล้วเนี่ย โอ้ไฟนอลสปาร์คสวยเหลือเกินครับ
Want to see a hat?
โอ้ย โอ้ไฟนอลสปาร์คผ่ากลางไปเลยครับ โอ้
You have slain an enemy.
แล้วเข้าไปทำไมแล้วเข้าไปทำไมโอ้
You have been slain.
สไลด์ผิดทาง โอ้ย
Enemy has been slain.
โอ้งงตัวเองเหมือนกันครับเข้าไปทำไมก็ไม่รู้ครับ โอ้ดีๆเลยอ่ะ โอ้สไลด์ผิดทางครับ นี่ต้องสไลด์ออกครับสไลด์เข้าครับเข้าไปยิงครับ โอ้งงงงเลยอ่ะตะกี้งงเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้นครับงงเลย
Don't be caught flat-footed.
สไลด์ผิดทางโอ้ปวดหัวจี๊ดเลยอ่ะ
Shut down. An enemy has been slain.
Miss? Not by a
You have slain an enemy. An ally has been slain.
You? You belong on the ground.
อืมครับแคทลีนแล้วดูครับโอ้โอ้แอคซีทำอะไร
You have slain an enemy.
แล้วอยู่กับผมทำไม โอ้ เดี๋ยวดู เดี๋ยวเขาสไลด์เข้าไปใหม่ครับ
I love
Killing spree. Shut down.
ตามถึงหน้าบ้านครับเราชีวิตเราอย่าไม่ได้ไปกลัว ใครครับ
Ally has been slain.
ตามจริงๆอ่ะช็อตตะกี้อ่ะถึงขั้นถึงหน้าบ้านอ่ะ ใส่ยับคาป้อมจริงๆอ่ะไม่กลัวไม่กลัวเลยเลย โอเคครับเดี๋ยวต่อครับต่อดูนี่ครับเดี๋ยวผมในตาหน้าแคทลินต่อ ครับ
Don't be caught flat.
ตัวชอบตัวชื่นชอบครับ คุณแคทลินสเลเยอร์ครับออกเป็นนายที่โชว์เมนต์นะเราไม่ได้ดูของนะครับเราไล่ข้างเดียวครับ แคทเธอรีนผมออกไม่หรอก rune ผมใส่มันเป็น rune เอ ดี อยู่แล้วครับ rune Attack Speed ครับ ยิงไวมากบอกให้ ไวหลังคาจริงๆเออให้คีนะครับคีตีหน้าผมหันหน้าทีเดียว
An enemy has been slain.
ดูครับยิงยิง ยิง
An ally has been slain.
ยิงโอ้ไม่ตาย เปิดบาเรียหนีก่อน
You have slain an enemy.
อืมแอดอินโด สวนก็ให้ครับ
Hot on the trail.
มีดูดเลือดไม่ค่อยอีหลักอะไรกันเท่าไหร่ครับผมอะ ผมกลัวคนนี้คนเดียวครับ
Sorry, boy. I keep the fuzzy hat in the corner.
ไปแล้วอยู่ แล้ว
Ally has been slain.
อยู่ไม่ได้ครับโอ้มีไอ้บ้าห้าร้อยคนหนึ่งครับไซออนวิ่งเข้ามาครับ อยู่ได้ก็เทพเจ้าเกินไปแล้วครับ
Me? Me?
ไอ้บ้าห้าร้อยอย่างไซออนครับ
An enemy has been slain.
เออ เออสแตนออนมาโอ้ยรอตายเฉย เอาเลยครับมันต้องสวนครับอย่างนี้มันต้องสวน โอ้ยไอ้บ้าห้าร้อยครับโอ้ย โอ้ยจะถามผมสักคำไหมว่าผมคิดยังไงครับสอดตะกี้ครับ ตัวหายไปครึ่งตัวแล้วครับ
You have slain an enemy.
โอ้โหตัวหายไปครึ่งตัวแล้วสอดตะกี้เนี่ย
I have
Your team has destroyed a turret.
Want to see a hat trick?
An ally has been slain.
โอ้ ยมันจะมีอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
An enemy has been slain.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยวิ่งเร็วเกิน
Time to
โอ้ยรอตาย
An enemy has been slain.
ไอออนก็ไปครับไปกันก็เป็นแถบครับ โอ้ยฟุกครับผมจอดวันนี้ผมว่าคาราลีผมฟุกจริง
Boom. Headshot.
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเกมหน้าเกมหน้าผมเหมือนเดิมแน่นอนครับ อุ้ยยิงไม่แตก
Me? Me?
ไซออนมาไซออนมาแล้วแอดอินโฮโอ้โหตัวอีกแล้ว มันตัวจังวะ
Ally has been slain.
Killing spree. An ally has been slain.
โอ้โดน เกมก็แลกๆกันไปครับวินๆกันไปครับ
Has been slain.
ผมใช้คำว่าผมโดนลุมครับ ก็ออกเป็นอะไรต่อดีเนี่ย ไอ อี แล้วกันครับ
An enemy has been slain.
นี่ก็ได้ ติดคลีหน่อยครับ โอ้ อุตส่าห์ล่อครับ อืมช็อตตะกี้แบบ เกมนี้ก็สู้เต็มที่จริงๆครับ
Don't be caught.
อ่ะ เดี๋ยวไปว่าเกมนี้มันขี้หมูขี้หมูครับ โอ้โหระเบิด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 โอ้โหขี้ติดตะกี้ขี้ติด หน้าสั่น แอดอินโดใส่หน้าเลย โอ้เอาทีโมมาครับ
Has been slain.
โอ้ยครับ กดบาเรียสู้ครับมีบาเรียกลัวอะไรครับ อย่าให้ขี้เท่านั้นแหละครับผมบอกได้แค่นี้ครับโอ้ยวารัสแกก็ตามอยู่หน้าบ้านจริงครับ ยีซ่าสมัยเกมหน้าเกมหน้าเกมหน้ามีครับยังล้างแค้นผมได้เยอะครับ จะอยู่รอทำไมครับจะรอทำไมล่ะ โอ้บอกได้ครับว่าจะรอทำไมครับ โอ้ แล้วผมรอทำไมล่ะ เขาบอกเข้าไม่เคยถึงแล้วผมจะอยู่รอทำไมอ๋อแปดแปดมาอู้อู้อู้
An enemy has been slain.
อู้ยิงยิงสู้ไว้ก่อน
Killing spree.
เล่นครับเล่นอย่างนี้รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งครับ
You have been slain. Killing spree.
ผมจะให้ผมรอทำไมล่ะโอ้โหเขาบอกเข้ามาไม่เคยเจอครับไม่เคยถึง ถึงก็ตายดีครับ แคทเธอรีนนอนตายข้างปืนกระดาบครับ
I love
อ๋อครับเราก็มีสเต็ปพอตัวครับ เดี๋ยวดูไซออนครับโอ้โหมันถึกครับมันเถื่อนนะดูดิวารัสไล่อยู่ข้างหลังครับวารัสแกหักหลบไปแต่แนวหลังครับลักโดนมอกาน่าเก็บไปได้แล้วดูครับวารัสก็โดนมอกาน่าเก็บไปอีกหนึ่งคนครับเป็น double kill ของมอกาน่าครับ ครับมาดิครับ
Let's investigate.
อือ ไปครับ ไปแล้วหลังขาดครับ <laughs> รอเลยอ่ะ ตอนนี้ต้องบอกว่ารอครับ นี่ครับมีการออกรับครับต้องรับแทนเพื่อนมั้งครับ ปั๊มเลือดครับปั๊มเลือดโอ้โหยิง หน้าสั่นครับ โอ้แล้วดูครับลีเดอร์ลีเก็บไปได้หูแล้วลงสไตนอนครับ
Me? Miss? No.
นี่ครับ เฮ้ย พ่อผมมาเพื่อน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 ผมมา
Hot on the trail.
เพื่อนผมมาผมบอกเพื่อนผมมาก่อน โอ้เพื่อนผมมาครับ
You
โอ้แล้วดูครับวารัสเก็บไซออนไม่ได้ครับแล้ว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  เออ
I love it.
เดินเขายังในป้อมจริงๆอ่ะ อ้อมครับต้องอ้อมครับ
Let's investigate.
โอ้ อือหลังขาดไปหลังขาดไป โอ้โหขี้หน้าสั่น หน้าสั่นหน้าสั่น
Hot on the trail. Just
โอ้น้องสเตนฮอนมีแปดนงแปดหนีครับอู้แล้วไฟนอลสปาร์คมาครับ
I have the tools for the job.
โอ้ไม่ตายตายอยู่ดี โอ้อุตส่าห์กะเอาชัวร์แล้วเกี้ย นิดเดียวนิดเดียว โอ้ไม่ได้เลยตะกี้ช็อตตะกี้ครับพลาดไปหน่อยครับ หกร้อยสี่สิบห้า นิดเดียวนิดเดียวจะได้ ไอ อี แล้วโอ้โหคราวนี้ฟัดหน้ามันอ่ะ
Your team has destroyed a turret.
โอ้โหไซออนครับหนีเอาชีวิตรอดครับแล้วก็ไม่ได้ป้อมเขาตีป้อมถึงบ้านแล้วนะพ่อถึงบ้านแล้วโอ้ยก็ไปกันมาเอากะว่าถึงหน้าบ้านแน่นอนครับ แล้วดูครับไซออนโอ้โหเป็นการเล่นที่เก็บวารัสไปได้ครับ แล้วนี่ครับโอ้โหเฮดเดอร์บิงเกอร์ครับ damage ผมมาแล้วครับ
The enemy's inhibitor has respawned.
damage เขามานะครับ โอ้โหโดนอ่ะเหยียบแคปเขาอีกยังแคปเลย
Don't be caught flat-footed.
โอเคครับเดี๋ยวไปรีบต่อเกมสองดีกว่าครับ <laughs> ลูม ลูมรอเลย ระยะไกลมากอ่ะ
Your team has destroyed an inhibitor.
เกมเดี๋ยวต่อเกมสองกันดีกว่า ครับ
I love a good chase.
ยิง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 เข้าไปครับผมมีแฟดมาจะเอาด้วยอ่ะโอ้ย โอ้ยไลออนมาแล้วเพื่อนผมก็เรียกเพื่อนผมครับ เอส in the hole โอ้โห สองอันติ เดี๋ยวสองตัวสองมาสองอันติเลยอ่ะ โอ้ยังไม่แตกด้วย โอ้ยกดมาสองอันติไม่สงสาร ผู้นงผู้น้อยเลยครับ แล้วไซออนโดนไปโอ้โหทั้งโดนหอกเนื้อรีทั้งไฟนอลสปาร์กกัดเก็บไปครับ โอ้โหแกมีอันติเท่าไหร่ครับชอตะกี้ครับยัดมาเต็มครับ แล้วดูครับพยายามจะถือสู้ครับสำหรับทางการเลนครับแกถือก็จริงครับแต่แกโดนลุมนี่มันหนึ่งลุมสี่ครับมันลุมรถถังชัดๆครับแล้วก็ล่วงไปครับเป็นวาระเก็บไปได้ ไปดูครับคีโมครับมาครับแล้วก็เนี่ยแตกไปเรียบร้อยครับ ดีบ้างครับโอเคครับจบเกมแรกแล้ว จีจีต่อเกมสองครับ ต่อเกมสองกันนะ โอเคครับต่อเกมสองครับ โอเคครับเดี๋ยวต่อเกมสองครับเล่นเกมสองมีเกมสองไหม น่าจะทันครับห้าโมง ด้วยกัน แป๊บนึงนะมีการส่ง เห็นยังครับว่ามีคนถามเองครับ นี่ครับแป๊บนึงนะผมไปเช็คนี่ก่อน ไม่ทันผมจะได้ ซัตเตอร์ได้ครับ โอเค เกมสุดท้ายครับ ดูครับว่าตัดสินครับใครจะได้แชมป์ครับ โอเคครับคุณนินจาโรยคอนครับตะกี้ก็ แล้วผม เตะออกครับ โอ้โหโอเคครับอยากเล่นกับยอดมนุษย์ครับเราจะจัดให้ครับ ยอดมนุษย์พรุ่งนี้ครับ ข้าวนายไปเลยครับไม่เอาครับเราไม่ได้ข้าวนายครับ เออไม่มีใครเล่นแล้วเหรอ คุณเกออสมา